เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง
นวล
เบื้องล่างเป็นทานน้ำใส
พื้นที่แห่งนี้
ตัวฉัน ม
ไอ้เน่ง
ี อารมณ์
รถ
นวลนางน้องนางเข้าห้อง
ไหม อยู่ในภู
ไอ้เน่ง
เพียงตา
พี่ลี
พักผ่อน
จอ ลู
รถขยะมาเก็บขยะกี่โมงวะ
เอา
จะได้
เรามาเก็บอะไรอ่ะ
กวาดออกไปบ้างศิลปินเราเยอะเหลือเกิน
ตุ้ย
ตุ้ยที่ไหนอะพี่นุ้ย
อันนี้ใครอ่ะ
พี่แอด
อ๋อพี่แอด
ใช่ใช่
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรอะครับ
ก็ร้องไปเรื่อยๆแหละเมื่อกี้
ร้องเพลงอะไร
ผมชอบอ่ะ
เดี๋ยวมัน
ชอบป่ะ
ไปเน้นเนี่ยมันจะเบาเอาเนอะ
ตั๊กเป็นไง
ผมไม่ใช่ตั๊กฮะ
เอ้า
เป็นใครอะ
ทอม
โอ้ทอมดันฮี
โอ้โห
ทอมดันดี
ทอมดันดี
ทอมดันดีก็สูงกับ2 เมตรกว่า
คือผม เป็นตกเวทีฮะตกเวที
สุดเลยเหรอ
เต้นหนักไปหน่อยวันนั้นฮะวันนั้นตกเวทีตัวก็เลยซด
ร้องเพลงพี่ทอม
ทอมดันดี
ทอมต้องเพลงนี้
พี่จอมต้องเพลง
ไอดอลเขาคือพี่ทอม
นวลนางน้องนางเข้าห้องพี่รีบแอบเจาะรูดูนางสองนาง
ไม่รู้จะตลกเสียงตลกเนื้อ ไม่รู้จะฮาเสียงหรือฮาเนื้อก่อน
เอามาให้หาอะไรก่อน
ทำไมกล้าแสดงออกแบบนี้วะ น่ารักจริงๆเลยตัวเธอ
ไอ้นี่เขาไม่ได้เรียกแสดงออกเขาเรียกมือกัน มากเลยที่ล้อออกไปเนี่ย
เอาเพลงที่จะแต่งเนี่ยที่บอกให้
เพลงมีไหมเพลง
ตั๊กไปเตรียมเพลงมาแต่งให้พี่ดูให้เอาร้องให้พี่ฟัง
เพลงใหม่ฮะ ลูกพี่ฮะเพลงใหม่นี่ผมแต่งมาเพียบเลยฮะเพลงแรกเลยพี่ หมอนวดตู้กระจก
เนี่ยมีแต่นางงามตู้กระจก
เพลงที่สองฮะ Made in Russia
เฮ้ย Made in Thailand
เพลงที่สามแบบโอ้โหเป็นจังหวะแบบตึบตับตึบตับเลยพี่
เพลงอะไร
เอวลอย
เฮ้ยมีแต่บัวลอย
อ้าวเวลาพี่ไปเต้นเนี่ยแล้วเอวไม่ลอยเหรอครับเฮ้ยทำไมเก่งอีกแล้ว
นี่รอให้
ทำไมเก่งอีกแล้ว
พวกพี่ชมกันเถอะ
ปราบปลื้มไหมล่ะ
ดี
ก็ไม่รู้นะ
แล้วพี่หลุยอะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะแต่งเป็นใครเนี่ย
เล็ก
เล็กหนวดสั้นมากเลยเนี่ยตอนนี้ไปเอาหนวดป้าตือมาป่ะเนี่ย
อันเดียวกันเลย
เหรอ
อันเดียวกันเลย
พี่หลุย
อะไร
ไปแต่งเพลงมาได้เพลงหรือเปล่า
ได้เรื่องให้พวกมึงมาอำนี่แหละ
อ้าว
หนวดป้าตือนะหมวกลูฟี่ อ้าวแล้วเราเตรียมศิลปินที่จะพร้อมออกคอนเสิร์ตยัง
ผมเตรียมแบบว่าศิลปินเปิดผมมาแล้ว
เตรียมใครบ้าง
คนแรกเลยแอด
แอดคาราบาว
แอดสุรชัย เผื่อแม่ๆที่เขาชอบ อันนี้ต้องให้จับ target ให้ได้ทุกกลุ่ม
โอ้โหดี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 แล้วมีใครอีกมีใครอีก
ปู
ปูพงศิษฐ์
โลกเบี้ยว มาดูดวงก่อนว่าพร้อมทำการแสดงวันไหน
โอ้พี่ปูนี่นะ มีอีกไหมมีอีกไหม
จานไข่
จานไข่มาริโฮน่า
จานไข่วัดเจดีย์
ถ้ามึงจะซื้อหวยนะมึงจะบนบานเขาแล้วมึงไม่ต้องเอามาที่นี่หรอกขับรถไปหาก็ได้
พี่จะขับรถไปไหนกันเหรอคะ หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo DZ Edition มากับเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power พร้อมปุ่ม Power Mode ที่ปรับระบบให้เครื่องยนต์ตอบสนองดีขึ้น เหมาะกับเวลาเร่งแซงทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
นี่แหละที่พี่ต้องการเลยน้อง เครื่องยนต์ดีแถมยังประหยัดเนี่ย
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะรถคันนี้นะครับมาพร้อมช่วงล่าง GR Sport Suspension ทำให้ขับสนุกเกาะถนนทั้งหนึบแน่นและนิ่ง ขับซิ่ง แต่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
ส่วนของแต่งก็มีให้เลือกหลากหลายตามสไตล์พี่เลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างรถแต่งจากโชว์รูมเรา คันนี้จากกิจกรรมอาชีวะท้าแต่งแซดทีม Revo DZ E-Tech _01 จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E-Tech ที่มากับคอนเซปต์ฉลาม ถ้าพี่สนใจอยากแต่งรถให้เข้ากับสไตล์ที่พี่ชอบ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะคะ
สุดยอดของมันต้องมีพี่จะรอช้าได้ยังไงน้อง น้องจัด Hilux Revo DZ Edition มาให้พี่เลยหนึ่งคัน เดี๋ยวพี่นะ จะใช้รถคันนี้พาศิลปินในค่ายของพี่ ออกตระเวนทัวร์ทั่วประเทศเลย จัดมาเลยน้องรัก
จัดไปเลยค่ะพี่
นี่แล้ววันนี้นะ เราต้องหาศิลปินเพิ่ม เพราะเรามีกันแค่นี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะเพิ่มทำไมไอ้ที่มีอยู่ยังไม่ได้ออกสักอัลบั้มมึงจะเดินตามมาทำไมเนี่ยกูจะไปคุยกับเขา
เวลาเราไปเราไม่ได้ไปทั้งก้อนเลยนะ ผมก็รับงานให้คุณเดียวๆ คุณก็ไปของคุณในวันนี้ให้ชัดชัยเขาไปหามาเขาบอกไปเจอเด็กใหม่คนหนึ่งเสียงดีมาก
โอ้ยดีจริงเปล่า
เอาไปไว้ชั้นสองเลย
เอาชัดชัยเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับลูกเพผมนำศิลปินมาฝากครับพี่น้องครับ วันนี้ศิลปินที่ผมไปค้นหามาไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะ มึงเทียรี่ไม่ใช่เหรอแต่งเทียรี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมพูดเสียงแอดอ่ะ
นี่เทียรี่เป๊ะ
ทำไมเป๊ะเป๊ะอะไรนี่พี่แอดต้องอย่างนี้
แอดไปคุยกับเขาดิ
คุยเขา
สวัสดีครับพี่แอด
สวัสดีครับเทลลี่สวัสดีครับเทลลี่
สบายดีนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับพี่น้องครับ
ช่วงนี้พี่แอดก็เก็บตัววิ่งออกกำลังกายบ้าง อะไรบ้างแบบนี้
เดี๋ยว มึงไปสลับกันตอนไหนเนี่ย
สลับอะไรครับ
เราเทียรี่ก็ต้องเสียงเทียรี่สิเทียรี่แต่เสียงแอดนี่แอดแต่เสียงเทียรี่มันสลับกันตอนไหนมันไม่ได้
ก็ดูในชุดแอดถุงเท้าใครอ่ะ
ไอ้ตุง
แอดแพลทินัมครับ
เราต้อง
ใครเนี่ย
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
เฮ้ยน้อง ทักทายพี่เขาหวัดดีพี่เขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมที่สวัสดีครับผมที่
เมื่อกี้ยังเหมือนน่ากลัวเลยใครเนี่ยใครฮะแนะนำตัวหน่อย
ผมทีเจครับผม
ทีเจ
ใช่ครับพอดีว่าวันนี้ผมอยากจะแบบว่ามาออดิชั่นเข้าค่าย เพลงเพื่อชีวิตนะครับ you know what I'm saying
ครับอันนี้นายห้างพี่เองน้องเวย์คุยกับเขาเลย
บอกเข้าไป
ก็แบบว่าคือผมก็แต่งเพลงให้กับแบบว่า มี Justin Bieber นะครับแล้วก็ทำให้เป็นโปรดิวเซอร์ให้ Snoop Dogg แล้วก็ทำเพลงร็อกให้กับ Green Day แล้วก็ตอนนี้อยากมา survey ทำเพลงกับพี่นุ้ย
โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะรับเข้าค่ายเลย
เดี๋ยว หัวหน้าไปรับส่งเดชได้ยังไงแค่มันพูดอย่างนี้ก็รับแล้วมันโม้หรือเปล่า
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้น้อง
ครับ
แต่งเพลงเป็นอ่ะ
เป็น
ร้องเพลงเป็นไหม
ใช่ครับเป็น
เล่นดนตรีอะไรได้ไหม
ได้หมดเลยครับ Anything you want นี่บอกได้เลย
เฮ้ยคนอย่างพี่จริงๆแล้วอ่ะ
เฮ้ยของเขานี่ของเขา
แล้วพูดจะให้เข้ากับมันไงโชว์อะไรให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
เฮ้ยพี่ถ้าพี่ไปรับเขาจะกลับไปร้องอยู่ระวงสอนสวรรค์เหมือนเดิมนะฮะ
เอาอยู่เพื่อแขก
อยู่สามดาวอ่ะนะ เฮ้ยมันต้องแบบเพื่อชีวิตดิ
โชว์ผลงานให้นายห้างพี่ดูไว้น้อง
ได้เลยครับผมดนตรีมาหน่อยครับผม Let's do it Let's go
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ
เป็นในเธอในนาก็ฉันเป็นในทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่บอกคนที่จะรอให้เธอนำมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
สุดยอดเก่งมากมากเลยอยู่ค่ายพี่แล้วกันไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่เนี่ยดังแน่เปลี่ยนรองเท้ากับพี่ไหม อันนี้จะเอาอ่ะนะ
ในห้างพี่กลางคืนรับงานยาม
ผมชอบแบบด้านๆครับ
อ๋อที่ชอบแบบด้านที่ชอบแบบเงาเงา
นี่มันมากเลย
มึงรู้ได้ไงว่าอาจารย์ไข่เขาใส่แบบนี้ เฮ้ยมีความสามารถอะแบบว่าเสียงแบบนี้นะพี่ชอบมากๆเลยนะแล้วเพลงอื่นๆอะไรแบบสไตล์แบบไหนร้องได้อีก
จริงๆแล้วก็เพื่อชีวิตได้ครับผมมีเพลงเมื่อกี้แต่เป็นเวอร์ชั่นเพื่อชีวิตมาด้วย
ถ้าเขาทำได้อย่าว่าเขานะเพราะว่าผมชอบสไตล์แนวเขาการแต่งตัวด้วยเสียงเสริงนี่มันต้อง
มันจะเข้ากันไอ้เพลงเมื่อกี้กับเพื่อชีวิตอ่ะมันจะเข้ากันได้ยังไง
ถ้าอยากร้องนะเดี๋ยวมา จัดการให้
กลับไป
ชอบชวนให้เป็นบนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวัน แต่บางทีเธอก็หายไปซะงั้นตามคิวเธอไม่ทันแต่ฉันก็พร้อมจะรับมือบางวันก็เรียกฉันพี่ได้เลยน้อง จะไรไม่เคยเข้าใจก็มาฟ้อง บางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มองตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆก็เป็นวิกิพีเดียตอนนี้เธอก็อยากรู้อะไรไปดูโรงแรมตอนที่ได้อยากจะไปในนั้นไหนแบ่งร่างไปแกร็บไปต้องการอะไรไหมอยากให้เป็นมากกว่านั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้ไหนก็ฉันเป็นให้ทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะเป็นเธอก็ที่ฟ้าคนที่จะรอให้เธอนั้นมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นในทุกอย่างอยากให้เป็นมากกว่านั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้ไหนก็ฉันเป็นให้ทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะเป็นเธอก็ที่ฟ้าคนที่จะรอให้เธอนั้นมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ผมบอกเลยเด็กมีน้ำมันพืช
อะไรวะ
อีแววอีแววไอ้แจ๊ส
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ